สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมาอยู่กับ Bangorn ม่วนชื่นนอร์เวย์อีกแล้วนะคะ สิพาไปถูพื้นอีกอะล่ะมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้โชว์ถูพื้นนะจ๊ะเดี๋ยวจะจำเจเนาะ กะ อันสิพาไปชมวิวนิดหน่อย แล้วก็สิไปซื้อนมช้อปปิ้งของให้ลูกเนาะ เป็นหยังคือเว้าดูแทนไปถูพื้นถูพื้นมาตีพี่น้อง ก็คือว่าคนจบป .หก เนาะ มันก็มีความภูมิใจเด้ว่าที่เฮามีงานมีการเฮ็ดนะจ๊ะ เอองานอิหยังก็มีคุณค่าเบิดล่ะว่าแต่ว่าแต่มันเป็นงานที่เป็นเงิน ไปจุนเจือครอบครัวนะจ๊ะ อย่าไปหวังแต่ว่าอั่นเฮาสิสำบายอั่นมีอั่น สามีฝรั่งเลี้ยงนะจ๊ะเออตั้งนิกกี้ก็ตั้งความหวังแบบนั้นอยู่คืออั่น คนบ้านนอกเนาะก็บ่รู้คิดว่าอั่นฝรั่งก็สิรวยเบิดสิล่ะจ้ะ ก็ เห็นมาดามแถวบ้านเพิ่นกลับบ้านไปเพิ่น อันฟูฟ้าจั่งซี้นะเขาก็เลยคิดว่าสิเป็นคือเพิ่นสินะแต่จริงๆพอใหญ่ขึ้นมาก็รู้ว่ามันบ่แม่นจ้ะเขาก็รู้ซึ้งถึงชีวิต <laughs> เออ โอ้กาแฟทำให้ ตอนนี้ก็จะมาซื้อของ ซื้อนมให้ลูกนะคะ มาดูข่าวของใน ต่างประเทศว่ามันแพงปานใด โอ้พิซซ่าลดราคา สามสิบบาทสามสิบโครน ต่างประเทศก็บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็จ้องแต่ของลดราคาน่ะจ้ะ ตุนพิซซ่าให้ลูก กินได้กินดี ก็คือพิซซ่า อ๋อนี่มันอันนั้นตัวเนี่ย เออบ่แม่นบ่แม่นสำหรับ เอ่อสำหรับคนแพ้แป้ง เขาเขียนว่า gluten free อันนี้สำหรับลูกสาว นมหมดแล้ว เราจะไปซื้อนมกัน นี่อาหารบ้านเขา อาหารประจำชาติเลยเนี่ยจ้ะ ยามคริสต์มาสเขากินกัน นี่ นี่แหม ข้าวเปียก ข้าวเปียกนอร์เวย์ แป้งพิซซ่า ก็บ่แพงอันนี้ ถ้าลางคนเขาไปทอดกินนะจ้ะ ไปทอดกินคืออั่น ปาท่องโก๋แหม ลูกฉันมักพิซซ่าสำเร็จ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ Roblox อันที่ดี หญิงไทยทั้งหลายก็สิมาถ่ายอันนี้ล่ะ เครื่องขายกระป๋อง หยอดกระป๋องเข้าไปแล้วก็สิได้เงินออกมาจ้ะ กุ้ง กุ้งแช่แข็ง ส่วนใหญ่นอร์เวย์เขาจะกินแต่ของแช่แข็งเลยจ้ะ ก็มีโยเกิร์ตต่างๆ นมเปรี้ยวนอร์เวย์นี่กินดีเด้นี่ ขี้แตกปุดๆเลยจ้ะ เนี่ย นมเปรี้ยวรส เบอร์รี่ต่างๆ แล้วเขาก็สิเอานี่แหละจ้ะ นม ลูกกินเก่งเก่งนมแหมเหลือง พามาดู เครื่องเทศต่างๆ คนนอร์เวย์เขาก็มักกินเครื่องเทศอยู่เด้จ้ะ หอบบักพริกไทยมาจากบ้าน อยู่นี่กินบ่ค่อยแรง อันนี้ก็ น้ำมันมะกอก น้ำมันต่างๆ นี่สินค้า popular จ้ะ ปลากระป๋องนอร์เวย์ สาวไทยกลับบ้านจะต้องขนไปฝากพ่อแม่ แซ่บแซ่บจ้ะ เนี่ย อ แซ่บคักเด้ เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นก็แซ่บจ้ะ อันนี้ก็เป็น คือ อิหยัง ตับกระป๋องเขาไว้ทาขนมปัง เพิ่นก็สิพากินกันกินอิหยังแบบว่า ก็สิแซ่บของเพิ่นล่ะเนาะแต่เราอะบ่มักเนาะจ้ะ อันนี้ก็คล้ายเป็นช็อกโกแลตถั่ว ช็อกโกแลตถั่ว อันนี้ก็เป็นเชลฟ์ขนมปัง ถ้ามานอร์เวย์ไม่กินขนมปัง สั่นก็มาบ่ฮอดเด้เนาะ <laughs> ว่าไปซั่นล่ะพี่น้องบ่มีไผพาเว้าดอก เว้าเองนี่ล่ะ ขนมปังก็สิมีรูป หลากหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งอันแบบ แพ้แป้ง คนแพ้แป้งเขาก็สิใช้แป้งอีกอย่างหนึ่ง มีทั้งแบบ หนาแน่น เพื่อสุขภาพแล้วแบบบางเบากินมื้อค่ำ มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือก อันนี้ก็สิเป็นอันคาเกะเป็นเค้ก เค้กกระดาษเขาเอิ้น เอาไว้กินยามอันนี้คริสต์มาสคริสต์มาส นี่แหละ อันนี้ก็คือเขาไว้กินกับน้ำชากาแฟ เวลาละเอ่อกิน มื้อพิเศษมื้อสำคัญ อันนี้ขนมโบราณเนี่ยจากของประเทศนอร์เวย์ ขนมเขาเรียกอะไร krumkake คืออันทองม้วนบ้านเราเลยจ้ะ อารมณ์เดียวกันเลย นี่ มีทุกสิ่งอย่างในห้างอันเล็กๆ อันนี้ก็วิตามินต่างๆนะจ๊ะ นี่เด็กน้อยก็สิกินตัวนี้ เพราะว่าลูกบ่ค่อยกินผัก กินตัวนี้ เป็นประจำ วันละตัวสองตัว ตัวเดียวก็บ่อิ่ม ขอสองตัว อันนี้ล่ะ โอเมก้าเทนอร์เวย์นี่ อันดับหนึ่งนะจ๊ะ ของเด็กน้อยก็มีแบบนี้ โอเมก้าทรี มันลดราคาตัวนี้เหลือห้าสิบเอ็ดจ้ะ อันนี้มักซื้อไปฝากพ่อกับแม่จ้ะ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีเพื่อนเดินทางไปสิบ่ได้ฝากผู้ใด แม่ก็จ่มอยู่ว่าอยากได้จ้ะ อันนี้ก็เป็นแพมเพิร์สกระดาษเปียกสอนเด็กน้อย อันนี้อาหารกระป๋องสำหรับเด็กแรกเกิดถึงอัน จักขวบประมาณปีสองปีจ้ะ แล้วก็มีอันสมูทตี้ดูด คือบ้านเฮาแหละเนาะ ลูกก็ใหญ่มาย้อนอันนี้แหละจ้ะ อาหารกระป๋อง ของเด็กๆ อันนี้ก็เป็นธัญพืชต่างๆนะจ๊ะ ธัญพืช แล้วก็ตัวยีนเฮ็ดขนมปัง แล้วก็เป็นสี อันนี้สีกลิ่นวานิลาแต่งกลิ่นต่างๆ ซุ้มท็อปปิ้งสำหรับเค้ก อันนี้กินดีดีเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดให้ขี้แตก ระบายระบาย อยู่นอร์เวย์ก็บ่มีบักพร้าวเนี่ยสิมีบักพร้าวแห้งแบบนี้นะจ๊ะ เฮ็ดขนมนมเนยใส่อันนี้ พอแทนกันได้อยู่ น้ำตาล อันนี้น้ำตาลนะคะ อันนี้ <laughs> เอ่อ ขนมแปลกๆของเด็กน้อยอีกอย่างหนึ่ง คือขนมป่าบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเนาะขนมป่าเลยสมัยเป็นเด็กน้อยผู้ใดเคยกิน อยู่นี่เขาจะเอิ้น คาเกแมน คือกันเลยจ้ะ บางอย่างก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็นโซน สุขภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกาย ร้านนี้เพิ่นจะ popular นิดนึงเพราะว่าเพิ่นจะมีของพิเศษพิเศษ ตื่นตาตื่นใจมาให้เราลดราคาเรื่อยๆเลยจ้ะ ผักผลไม้แหมบางอาทิตย์นี่ถูกถูกคนซื้อเอาเลยจ้ะ บุญพรีตเซนทรุม บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อจ้ะ แต่ว่าเพื่อนสาวทำงานอยู่นี่ เพื่อนสาวชื่อแพตตี้ ผู้ใดมาก็มาถามหาเด้อ <laughs> อัธยาศัยดีแพตตี้ เป็นคนขยันมากเลยจ้ะ อ่า มาฮอดบ้านแล้วส่องเบิ่งกันนะ จ๊ะเอ๋นี่ เห็นบ่จ้ะ ของ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มีอะไรบ้าง อันนี้ก็วัยรุ่นนิดน้อยนะจ๊ะ เป็นลอตโต้ลอตโต้ สองแถวห้าสิบก็พอได้รุ่น ยามมื้อแลงมื้อนี้เขายี่ห้อว่า Euro Jackpot ว่าซั่น ชีวิตมันต้องมีความตื่นเต้นเด้เนาะ เฮ็ดงานเมื่อยก็ขอลุ้นแหน่เด้อจ้ะ ห้าสิบบาท น้ำมันพืช ก็สิมารีวิวเทื่ออย่างนะจ๊ะ แต่ว่าบ่ได้เอาบิล บ่ได้เอาบิลมาเนาะ แต่มารู้อยู่ว่าอันของนี่สองร้อยเจ็ดสิบกว่า เมื่อก่อนตอนมาอยู่ใหม่ๆนะจ๊ะ ซื้อของต้องเอาบิลทุกครั้งเนาะบ่แม่นว่าย้านเขาโกงเด้พี่น้อง อยากศึกษา ศึกษาราคาเนาะค่ะ นมอันนี้ก็สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดหรือสิบเก้านี่แหละเอ่อเอาสามคูณเข้าไป อันนี้ก็สี่สิบเนื้อนะจ๊ะ สี่สิบมันเป็นอันเนื้อปนมันเนาะจะมาเฮ็ดอ่ะ จะมาขั่วไว้เฮ็ดอันนั้นให้ลูกอ่า เฮ็ด อิหยัง ทาโก้ทาโก้จ้ะทาโก้เขาจะมีแผ่นนั่นแป้งเนาะห่อ เขาเอิ้นทาโก้เด็กน้อยมักกิน แล้วก็ลูกสาวคนผมผมหยิกนะจ๊ะเขาบ่มักกินนมแบบนี้เพียวๆเขาต้องผสม อืม อันนี้ช็อกโกแลตนม ยี่สิบสอง พิซซ่าโอ้ยกลับหัว พิซซ่านี่ก็ เออเอามาทิมไว้ค่ะเพื่อ อันนี้ก็ปาดใส่ขนมปังให้ลูกตอนเช้า อันนี้ก็สิเฮ็ดสปาเกตตี้ tomato paste อันนี้ก็บ่เก่งอาหารฝรั่งก็ต้องใส่นี่ผงสำเร็จรูป โบโลเนส พรูเบอร์ หุ่นแหละ ออกสำเนียง อันนี้ก็มาไว้กินยามมีเมียพี่น้องคลุกข้าว ขยำข้าวกินแซ่บเถอะเด้ ปลากระป๋องนอร์เวย์ นี่ละจ้ะ ของทั้งหมดนี้เนาะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะ คุณก็คิดเบิ่งเอา คือค่าแรงหนึ่งชั่วโมงของเราเนาะ มื้อหนึ่ง แต่มันยังมีค่าน้ำค่าไฟปลีกย่อยอีกนะจ๊ะ กะสิสาธยายหมดมือกับบ่แล้วจ้ะ <laughs> มื้อนี้อ่ะ อาจจะได้ความรู้บ่มากกันหน่อยนะจ๊ะจาก Bangorn นะคะ ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งลูกตุ่มให้แม่บังอรม่วนชื่นเด้อจ้ะ บายบาย happy